เขาอันนั้นเขาจะมาจมตรงนี้นะโยม ที่ตรงท่าเนี่ย พวกนักบวชหญิงพรหมจรรย์คนตายท้องกลมงูเด็กฟ้าผ่าพวกงูกัดพวกนี้ก็จะมา เราเอาหินผูกใส่ขาแล้วก็ถ่วงลงไป เราไอ้เผาเขาเป็นคนบริสุทธิ์มี6ประเภทนะแต่นั้นฝั่งนู้นก็จะมีกระดูกมีอะไร
ที่เมื่อวานเราเห็นเขาใส่ขาเนี่ย
นั่นแหละครับ
อันนั้นคือ
เขามีเผาอยู่2ท่าท่ามณิจันติกาฆาตแล้วก็ท่าหริจันติกาฆาตหริจันติกาฆาตก็คือเป็น คนวรรณะต่ำเดี๋ยวนี้เป็นคนวรรณะสูงเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นพวกแต่ก่อนเนี่ยพระศิวะกับพระเมอุมาเนี่ยมาอาบน้ำแล้วก็หยอกล้อกันด้วยไอ้ตุ้มหูเนี่ยมันหลุนมันนี่ ขาดก็คือท่า ไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาวาสไม่ถึงคาด ก็ไม่เอ็นค่าไม่อาสัน อะไรไม่จิ้มฟันแทงเหงือกก็เสือกตาย <laughs> ก็คือตราบใดที่ยังไม่มานอนตรงท่าเนี่ยก็ไม่ตาย ถ้ามานอนตรงท่าเนี่ยจะลุกขึ้นยืนเขาก็วิ่งหนี <laughs> ก็ต้องแบบเวลา พอตายปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาใบกะเพรายัดปากให้ เสร็จแล้วก็จะเอาหามา แล้วก็ เอามาจุ่มลงแม่น้ำผู้หญิงจะไม่มาไม่มีสิทธิ์ที่มาที่ท่าน้ำครับเอามาจุ่มลงพอจุ่มลงเสร็จแล้วก็ เอาไปวางไว้ตรงท่านะให้มันสะเด็ดน้ำทีนี้ลูกก็จะไปบวชพราหมณ์พอไปบวชพราหมณ์ มันก็จะเอาพ่อแม่เนี่ยไปวางที่เชิงตะกอนแล้วก็ไอ้ผ้าขาวเนี่ย ไอ้ผ้าขาวๆที่ห่อศพเนี่ย เขาจะไม่เผา ที่มาของผ้าบังสกุลสมัยก่อนพระก็ไปบังสกุลอย่างเงี้ยฮะผ้าเนี่ย แต่ว่าทุกวันนี้อาตมาก็ไม่ไปซักแล้วนะมัน <laughs> แต่ก่อนเขาทำอย่างนั้นนะแต่อาตมาทุกวันนี้ก็ สั่งลายเลยเงินครบจบเลย <laughs> แล้วก็ ถ้ามาเอาว่าเงี้ยมันต้องไปซักไปอะไรต้องไปเย็บไปอะไรเนี่ยสมัยก่อนอาตมาเป็นเณรก็ทำเองนะทำเองแล้วก็ทำให้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาพอ โอ้ยนะมาแล้วใช่ไหม พอมา ลูกมันไปจะไปเอาไฟในโดมน่ะโดมในโดมนั่นน่ะกลมๆเลยที่มีไฟแดงๆไฟนั่นใช่ไหม น่ะหลอดไฟนั่นน่ะนั่นแหละไฟที่ไม่เคยดับอยู่นั่นน่ะคือพระศิวะเนี่ยท่านชอบเป็นคนเผาศพเสร็จแล้วก็ไอ้มันเหงื่อมันออกก็เอามือเนี่ยป้ายตรงนี้ตอนนั้นตรงหน้าผากของพระศิวะในตรงนี้ ไม่ใช่สี่รอยตรงนั้น ตรงนั้น แล้วก็ตาตรงนี้เป็นตาที่จะทำร้ายสิ่งชั่วร้าย อันนั้นคนอินเดียเขาจึงป้ายตรงนี้เพื่อจะให้มันทำลายสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็ เขาก็จะ เอาวางเชิงตะกอน อินเดียเขาไม่หลั่งน้ำตา เพราะว่าเขาไม่เห็นโลงศพ เขาก็จะไม่ใส่โลงศพ เขา ก็จะเผาเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ลูกมันก็จะเอาไฟมาก็เดินรอบ3 รอบ สามรอบก็ เผาเสร็จก็จะมีพวกสัปเหร่อพวกอะไรเนี่ยดูแลพวกไอ้ดูแลพื้นที่ก็เสร็จแล้วก็ เขาก็จะเอาไอ้ เอาน้ำเนี่ยครับพอมันเผาเสร็จใช่ไหมเขาก็เขี่ยลงเขาเผาให้เสร็จนะไม่ใช่เผาแบบลวกๆนะครับเป็นคนไปอธิบายนี่มหาลัยตมาอยู่ตรงนี้ฮะนั่นนะตรงนั้นประมาณ1 กิโลกันแล้วก็เดินมาดูตลอดนะครับ มาดูตลอดเขาไม่ได้แบบบางคนบอกว่ามันเผาพอลวกๆมันไม่มีตังค์ไม่ใช่นะครับเขาเคารพศพมาก
แล้วตอนที่มันมีข่าวออกมาว่าเป็นศพเลยอ่ะไม่เผาอ่ะ ลอยมาที่ไหน
มันเดี๋ยวนี้ไม่มี รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้
ที่ว่านอนอย่างนั้นแล้วปล่อยศพอะ
โอ้นั่นมันอยู่ที่นู้นอโยธยานั่นแต่นี่ไม่มีครับ
นะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วเขาก็จะเอา มันเผาเสร็จใช่ไหมก็จะเอาน้ำเนี่ยเอาหม้อดินเนี่ยใส่น้ำแล้วก็หันหน้าลงแม่น้ำคงคา อธิษฐาน ให้บุญกุศลให้ดวงวิญญาณเนี่ยเกิดแล้วก็จะโยนข้ามให้มันหล่นลงไปหม้อก็จะแตกมันก็จะไหลลงผ่านตรงเท่าฐาน เสร็จแล้วก็จะเอาหม้อดินเนี่ย เอาไปใส่น้ำแล้วก็เอาเงินใส่แล้วก็เจาะรูให้มัน แบบหยดนะมันหยดน้ำคือการตรวจน้ำเอาไปแขวนไว้ที่ต้นโพต้นไทรก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยลูกก็ต้องไปทำ ทุกวันทุกวันแล้วก็